โอ้ยมือจ่าเอ้ยเอ้ยทำไมมันเปิดอันนี้ด้วยอุ้ย โอ้ โอ้ยยายจ๋ามีนี่ด้วยเนี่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 ยยายจ๋ามันมีนิ้วด้วย
อ๋อหนูหนูเห็นหนูยิ้มหนูแย้มป้ายแบบนี้
เหรอป้ายแบบนี้เหรอหนูพี่หนูพี่ต้องเอานิ้วนิ้วทุกนิ้วเจ็บจิ้มจิ้มก่อน
ป้ายเหรอ
จิ้มจิ้ม
ป้ายสีน้ำตาลสีฟ้า สีฟ้าระบายรูปฟ้าอาชุด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ไหนหนูพี่ หนูพี่เอาสีไหนมั่ง
เขียนว่าไง
ไม่ต้องบีบเยอะบีบแล้วปิดปิดเหมือนเดิมลูกนี่อย่างงี้ บีบน้อยๆลูก
สีเหลืองระบายพระอาทิตย์
เอาไว้ตรงนี้สีเหลือง สีเขียวอ่อนอ่านิดเดียวพอแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมลูก
สีอะไรอีกค่ะ
ไอ้สีอะไรอีกสีชมพูสีขาว
ให้สีขาวใส่ไหน
อ๋อสีขาวใส่ตรงนั้นเลยครับ ครบยังครบยัง หมดยังหมดยัง หมดยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวหายไปไหนสองสีล่ะ
อัน
สีไหนขาดนะสีม่วงไปยังนะ สีม่วงมายัง
ยัง
อ่ะสีม่วง โอเค แค่นี้พอแล้วหนูยิ้มหนูแย้มทำยังไง หนูยิ้มหนูแย้มจิ้มเอานิ้วจิ้มแต่ละนิ้วจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้ โอเค แล้วก็จิ้มประกบโอเค
หนู
เก่งมาก
สีฟ้าหนูนี้หนูจะเอามือไปเกาะ อยากจะแปะ
แปะอย่างนี้เลยเหรอ
ได้อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวต้องเลิกเล่นแล้วต้องไปล้างมือนะครับอย่าให้แปะเสื้อผ้านะอย่าให้โดนเสื้อผ้านะครับ
อ่า
ไหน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 เอาเอาแผ่นใหม่แผ่นใหม่แปะแผ่นใหม่ โอเคครับโอ้ยเป็นมือเลย เอาขาเปิดขาเปิด เดี๋ยวขาเปิด
โอ้ my god
โอ้ my god ไหนเช็ดขาสิครับ
อืม
โอ้
ไอ้
เอาอีกเหรออีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ต้องเอาใหม่อุ้ยอันนี้ฝ่ามือหนูพีเหรอ
ไอ้ตาสีอีกหน่อย
เอาสีอะไรอีกแล้วครับ
สี
เอาสีอะไรครับ
อ่ะ
เอาสีอะไรสีขาวหนูพียังไม่จิ้มเลยเนี่ย สีเหลืองสีเหลืองสีขาว สีเหลืองแปะสีขาวแปะแปะ แปะพี่ลองแปะนิ้วโป้งหนูพี่
ตา
เอาทำลูกตาเหรอลูกตามีกี่ข้าง ลูกตาต้องมีสองข้าง ถูกไหมครับ
ถูกแล้ว
ลูกตาต้องมีสองข้าง อันไหนสีไหนจะเอาทำจมูก
สีเหลืองสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินทำจมูก เอาจมูกอยู่ตรงนั้นเหรอ แล้วสีไหนทำปาก
น้ำสีขาว
เอาสีขาวทำปากแล้วเหรอ
ไม่ใช่สีเขียวอ่อน
ต้องเอาสีแดงสิ
สีแดง
สีชมพูก็ได้ สีชมพูก็ได้
สีแดง
อู้ ปากเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่หรือเปล่า
ใช่สีดำ
สีดำทำอะไร สีดำทำผม ผม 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 ทำผม ผม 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 ผม
แล้วสีนี้ขอดูไหม
ผมมีเส้นเดียวเหรอลูก
ผมมีกี่เส้นลูก
แล้วอันนี้หน่อยสิ
เอา เอาสี เอาอะไรครับ
สีนี้
เอาสีนี้เหรอ มายายจ๋าปาดให้ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดน่ะ เดี๋ยวสีเปิดน่ะ เห็นไหมโอ้ยายจ๋าทำให้
แล้วสีแดง
จะเช็ดมือ เดี๋ยวต้องไปล้างมือทีเดียวเลย
อ่า
หรือจะไปล้างมือก่อน
เล็กกว่า
เล่นก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่า มา สงสัยสีจะหมดวันนี้แหละ ไม่หมดวันไหนหรอก ใช่ไหมไหนสีม่วงนะ นี่สีม่วง
อันนี้สีแดง
อันนั้นสีแดงเหรอ สีชมพูไม่ใช่เหรอ
หนูพี่ทำรูปอะไรอะลูก มีตา มีปาก มีจมูกด้วย
แล้วหนูอยากทำรูปรถไฟติดจาก
รถไฟฉึกฉักเหรอ เอาหนูพี่ หนูพี่จะทำยังไงเดี๋ยวยายจ๋าเปลี่ยนหน้าให้
เอาอีกแผ่นหนึ่ง
เอาแผ่นใหม่ เอาแผ่นใหม่ครับ โอเค เอาแผ่นนี้ แผ่นนี้เลย แผ่นนี้เลย
กระดาษเยอ้อม
ยังไง อ่ะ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 ทำรถไฟ
เอาไป
เอาเร็ว ทำรูปรถไฟทำยังไง
เอาทำรูปรถไฟหนูหน่อย
ฮะทำยังไง
ทำช่วยหนูมีเล่นทำหนูมีหน่อย
เอานี่ไง อันนี้ไง วาด วาดเป็นรูปรถไฟ เอาภูกันวาดเป็นรูปรถไฟไงครับ เอาจิ้มสีไหน อันไหนตรงหัว หนูพี่จะเอาสีไหน หัวสีอะไร สีเขียว เอาทำหัว หัวรถไฟ เอาทำหัวรถไฟ เอาหัวรถไฟก่อนระบายเป็นหัวรถไฟ
ไอ้นามห้าเก้าหกสองพี่พี ไอ้นาม
อ่า
ห้าเก้าหกสองพี่พี
แล้วเอาสีไหนเป็นหางขบวน
ไม่เป็นไรเอาสีอื่นไปเลย
เฮ้ย
เอาสีอะไร
สีเขียว
เอาสีเขียวทำหัวให้เสร็จก่อน
ต่อเอาจากคนอื่นไปเลย
ทำหัวรถไฟ
อ๋อ อ๋อ
เอายายจ๋าเอาสีน้ำเงินต่อจากสีเขียวได้ไหม
ได้
นี่ยายจ๋าก็ทำอย่างนี้ไง
คอนโทรวันเถอะ
ต่อจากหัวนี่ไง
อะไรต้องการอะไรหนูต้องการพวกก้อนหิน
ไหนก้อนหินทำไง ทำยังไงดี ทำยังไงดี เอามือเหรอ
ไม่ต้องการว่ารูตัวตัวละตัวอะไร
เอาวาดสิ วาดยังไง
อ๋อแผ่น
วาดยังไง
แผ่นแผ่นก็ได้
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้หนูว่าไทยเทินกระทบ
อ้าว ตกลงเป็นรถไฟยัง
ไม่ยัง
ยัง แล้วทำไงอ่ะ เปลี่ยนใหม่แก้วเหรอ ไม่ทำรถไฟต่อเหรอ
ทำสิคะ
เอาทำทำสิครับ เอาฝามาปิดสีขาว เดี๋ยวสีหกนี่ไง
วันนี้จะได้รถไฟไหมนะสองยายหลาน
เอ๊ะ วันนี้จะได้รถไฟไหมนะ รถไฟจ๋าจะได้ไหมนะ จะได้ดูไหม เอานี่สิ ภูกันจิ้มสีสิลูก
โอ้ยใส่
จิ้มสีในจานนี่ไงครับ เอาภูกันจิ้มสีในจานแล้วก็ป้าย นี่ นี่ รถไฟขบวนที่สอง ขบวนที่สามมาแล้ว รถไฟขบวนที่สี่ สีอะไรดีนะ สีเหลือง
ไอ้หนูทำหน่อยไอ้หนูต้องการยางรถไฟด้วย
โอ้ ต้องการรางรถไฟด้วย
อ่ะหนูพี่ทำเลยลูก
รางรถไฟทำยังไง ทำเลย อ้าวยายจ๋าได้ขบวนแล้ว หนึ่ง หนึ่ง นี่คือจั่วหัวรถจักร สอง หนึ่ง หัวรถจักร สอง สาม สี่ ห้าแล้ว เอาสีอะไรอีกนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาสีอะไรอีกนะ
สีฟ้า
นี่ไง สีฟ้านี่ไง สีน้ำตาลดีกว่า สีน้ำตาลต่อขบวนนี้ ยายจ๋าได้เป็นรถไฟแล้วนะ
หนูพี่ใช้
ต่ออยู่พี่ต้องเป็นสีม่วง
เอาสิ
มามา
มามา
ว่าสีม่วง
ไหนล่ะสีม่วงอยู่ตรงไหน
เจอ
เล่นเต็มที่เลยลูก เดี๋ยวอาบน้ำทีเดียวเลย เล่นเลยเต็มที่เลย
หนูเห็นหนูแย้มเป็นสีอะไรสีเขียวบางอย่าง
ไหน
แล้วสีแดงสีสีเขียว
ผสมสีกันเหรอ
ใช่
ผสมสีกันเหรอ แล้วมันจะออกเป็นสีอะไรอ่ะ ฮะ ผสมสีแล้วมันจะออกเป็นสีอะไรดีอ่ะ
เขียวเขียว
อ้าว อุ้ยรถไฟยายจ๋าตั้งหลายขบวนแล้วเนี่ย รถไฟยายจ๋ากี่ขบวนแล้วเนี่ย เป็นรถไฟยัง ต่อหัวรถจักรหน่อย เอาหัวรถไฟนี่ต่อหัวรถจักรหน่อย ไหนละแต่แต่แต่
แล้วอันนี้คือปากโอเค
อ้าว เอาจระเข้มากินกับรถไฟเหรอ มากินรถไฟเลยเหรอ
อันนี้คือแม่จระเข้
โอ้ แม่จระเข้ตัวเล็กกว่าลูกจระเข้อีกนะ
ลูกกินข้าวเก่งใช่ไหมลูก
เดี๋ยวไม่นานนี่
เต็มที่เลยเต็มที่เลยลูกอยากเล่นยังไง อยากเล่นเต็มที่แล้วอยากเล่นหลายวันแล้ว ยายจ๋าไม่ว่างพาไปซื้อให้สักทีสี
โอ้ย ไม่น่าดู
อืม ป้ายสีสีอะไรเป็นสีอะไรป้ายเป็นสีอะไร โอ้ผสมสีเลย
แต่ว่าหนูต้องการ
ทำไมสวยจังอ่ะ
มีต้องการปลาฉลามต้องการจระเข้ของตัว
สองตัวแค่ไหน
สองตัวมีกี่นิ้ว
สองตัวกี่นิ้วอันนั้นมันอันนั้นมันสิบตัวแล้ว
หนูต้องการสิบตัว
สองตัวแค่นี้ไม่ใช่เหรอลูกเสือสำรองใช่ไหม สองตัวลูกเสือสำรอง ใช่ป่ะ ลูกเสือสำรองสวัสดีครับยังไงลูกเสือสำรอง <laughs> อย่าป้ายหัวนะเดี๋ยวได้สระหัวนะ
เอานมก่อน
โอ้ โหสีฟ้าอยู่บนสีแดง
ทำตา
ตาอะไรเอ่ย พี่ทำตาอะไรเอ่ย
ตากอแก้ตากอแก้
โอ้โห แล้วแม่แม่จระเข้มีตาไหมลูก
อันมีจะไปปกปกปกของ โชวิจะโดนโดนเนี่ย อืม
เอาข้างไหนข้างไหนป้ายสี เอาข้างไหน เอาหัวผู้กันนี่สิป้าย
เวลาที่นอน เวลาที่นอน